พี่สุกายขอบคุณค่ะน้องน้องขอบใจมากเด้อแวะมาเดี๋ยวน้องไปหาเด้อ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ให้มาตลอด อยู่กับน้องๆตลอดมานะคะขอบคุณทุก user ด้วยนะคะที่มาดันมาเก็บนะน้องลิงสวัสดีครับจะลงแล้วนะไม่เห็นแล้วคอมเมนต์ไม่เห็นแล้วพี่พี่ลำพึงไม่เห็นแล้วขอบคุณมัดรวมแล้วกันเนาะตั้งแต่เมมแรกจนถึงเมมสุดท้ายนะคะขอบคุณทุก user เลยขอบพระคุณค่ะ ไปค่ะแว้นไปบ้านพี่จงก็แว้นเถอะค่ะขอบคุณค่ะอีกห้านาทีจะลงแล้วขอบคุณขอบคุณ ทุกกำลังใจเลยเนอะ อยู่ด้วยกันสี่สิบเอ็ดล้านดวงตาเอ้ยสิบห้าล้านดวงตาสี่สิบเอ็ดล้าน love love ขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเด้อขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยคิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อ เดินทางขอบคุณว้ายมาแล้วตัวสำรอง ตัวสำรองมาแล้วแอบอยู่ใช่ไหม แอบอยู่ใช่ไหม แอบอยู่บ่จ้า โอ้นั่นน่ะแต่ก่อนเขาดันให้เดี๋ยวนี้เขาไม่ดันแล้วนะนั่น ไม่ดันเขาปิดเขาปิดการมองเห็นน่ะอ่าฮะ ปิดการมองเห็นจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง ประมาณนั้น อ้าว อืม อืม พอสมพอพอสมควร ก็ไม่เป็นไรจอบอยู่นี่ครับอ๋อไม่ได้ไปไหนโอ้ ดีเลย ขอบคุณครับไม่ได้ขอบคุณเลยไม่นึกมาว่าพี่จงผอไอ้เนาะอุ้ยบิ๊บบี้เยอะแยะมันปิดกั้นไปแล้วนึกไม่ถึงอะนะไอ้มันนึกไม่ออกไม่ใช่นึกไม่ถึงญาติทวดอีกล่ะแล้วใครอีกอะเยอะแยะ เยอะแยะน้องทรงพลเอ้ยอะไรเอ้ยเยอะแยะน้องไหมน้องรัดแอดยาดาโอ้เยอะพี่จงอีก พอนาลีอีกแอดวาลีอีกใครอีกอะเยอะแยะเนาะ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณมากเลยขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองเนอะ เดินทางไปทุกหนตำบลก็ขอให้โชคดีเนอะโชคดีมีชัยมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีผู้ใหญ่ เมตตาเด้อทุกท่านทุกคน และอีกสามนาทีมันทำไมทรมานจัง <laughs> เวลาเราจะลงนะมันกำหนดเนาะถ้าเรากำหนดมันจะเป็นแบบนี้แหละถ้าเราไม่กำหนดอะแป๊บเดียวก็ถึงละเวลาเรา อ่ามีธุระอะไรเดินไปเอากลับมาละบางทีก็โหลดคลิปเงี้ยใส่เพลงเงี้ย ไปทำนะแก๊บที่ไหนได้ถูกได้ลบอ่ะมันเลยอ่ะมันมันมีโฆษณาเข้ามันต้องลบอ่ะ มันเลยเกินเวลาที่เรากำหนดตรงนั้นว่าเราเออไปแป๊บเดียวแค่นั้นเองที่ไหนได้ไวมากแต่ตอนเนี้ยเรานั่งนั่งให้มันถึงสามสิบนาทีนะนู่นอ่ะเหลืออีกสองนาทีเลยอ่ะ พูดจนปากแห้งเลยแล้วอ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะบอกเกียร์ ดูแลสุขภาพเด้อดูแลเด้อแล้วกลับมาก็ได้ฮะ ฮะ ว่าจอบอยู่นั่นน่ะจอบอยู่บอกเชื่อดอก <laughs> เอาดิสิเอาดิเอาไม่มีใครเชื่อแล้ว ไม่มีใครเชื่อแล้วทีนี้ อดได้เนาะอย่าไปเลยพี่จงแล้วก็โดดลงไปเป็นรอบๆอ่ะ กระโดดเป็นรอบๆอ่ะไปเฝ้าพี่จงอ่ะนะ อือฮึ ทุกคน <laughs> อีก หนึ่งนาทีนับถอยหลังนะคะขอให้โชคดีเนอะนอนหลับฝันดีเนอะหลับได้เงินหมื่นตื่นก็ให้เงินแสนนะคะ อะไรก็หอกขอให้มันได้แสนแสนหลักแสนหลักล้านขึ้นไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะทุกคนเราเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอให้ทุกคนแยกย้ายกันเข้าหลับเข้านอนดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ทุกกำลังใจที่มาให้ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณเป็นอย่างมาก